พระอนุรุทธะเถระผู้เลิศทางทิพยจักษุและผู้ไม่หลับไหลในธรรม สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพระอสีติมหาสาวกอีกท่านหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจและเป็นแบบอย่างอันงดงาม นั่นคือพระอนุรุทธะเถระ ท่านเป็นพระญาติใกล้ชิดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นผู้เลิศทางทิพยจักษุ คือผู้มีตาทิพย์ที่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างอัศจรรย์ เรื่องราวของพระอนุรุทธะมิได้เป็นเพียงเรื่องราวของอิทธิปาฏิหาริย์ แต่ยังสะท้อนถึงความเพียรอันไม่ย่อท้อ การเอาชนะกิเลส และความมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่เราสามารถเรียนรู้ได้ ชาติกำเนิดและชีวิตฆราวาส ความสุขที่ไม่ยั่งยืน เราจะเริ่มต้นจากชีวิตเบื้องต้นของเจ้าชายอนุรุทธะ ผู้เกิดมาในความสุขสบาย แต่กลับพบว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถเติมเต็มความหมายที่แท้จริงของชีวิตได้ กำเนิดในสักยวงศ์และชีวิตที่สุขสบาย พระอนุรุทธะมีชื่อเดิมว่าเจ้าชายอนุรุทธะ เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุโกธนะ ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้าสุทโธทนะ พระพุทธบิดา ดังนั้นท่านจึงเป็นพระอนุชาของพระพุทธเจ้า และเป็นพระญาติใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ ท่านประสูติในตระกูลสักยะอันสูงส่งและมั่งคั่ง ณ กรุงกบิลพัสสุด เจ้าชายอนุรุทธะเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความสุขสบาย ไม่เคยรับรู้ถึงความลำบากใดๆเลยแม้แต่น้อย เล่ากันว่า ท่านมีพระตำหนักสามฤดู และไม่เคยเห็นแม้กระทั่งความทุกข์เล็กๆน้อยๆ เช่นคำว่าไม่มีหรือสิ่งที่ไม่ดี ปัญญาที่ซ่อนเร้นและการตระหนักรู้ วันหนึ่ง เจ้าชายอนุรุทธะได้สนทนากับเหล่าพระญาติถึงการเตรียมเสบียงไว้ใช้ในยามขาดแคลน ท่านได้ยินคำว่าไม่มีเป็นครั้งแรกในชีวิต ท่านจึงเกิดความสงสัยอย่างยิ่งว่า ไม่มีนั้นหมายถึงอะไร เมื่อมีคนอธิบายให้ฟัง ท่านก็ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะชีวิตท่านไม่เคยประสบกับความขาดแคลนเลย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า แม้จะอยู่ท่ามกลางความสุขสบาย แต่จิตใจของท่านก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับสภาวะที่แท้จริงของโลก แรงบันดาลใจในการออกบวช เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาเผยแผ่พระธรรมในกรุงกบิลพัสสุด เหล่าเจ้าชายศากยะจำนวนมากต่างออกบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรม เจ้าชายอนุรุทธะพร้อมด้วยเหล่าพระญาติหลายพระองค์ เช่นเจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนันทะ เจ้าชายบักคุ เจ้าชายกิมพิลละ และเจ้าชายเทวทัต ได้ปรึกษาหารือกันถึงการออกบวช แต่เจ้าชายอนุรุทธะมีความตั้งใจในการออกบวชอย่างแรงกล้า ท่านได้ทูลขออนุญาตจากพระมารดา แต่พระมารดาไม่ยินยอม ด้วยความรักและห่วงใย อย่างไรก็ตาม ด้วยความมุ่งมั่นที่จะออกบวชอย่างแท้จริง เจ้าชายอนุรุทธะได้ใช้อุบายทูลพระมารดา โดยกล่าวว่า หากเจ้าชายภัททิยะ ซึ่งเป็นราชาครองแคว้นออกบวชได้ ตนก็จะออกบวชได้ด้วย พระมารดาจึงคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าชายภัททิยะจะยอมบวช เพราะท่านเป็นถึงกษัตริย์ แต่สุดท้ายเจ้าชายภัททิยะก็ตัดสินใจออกบวชจริง ทำให้พระมารดาจำต้องอนุญาตให้เจ้าชายอนุรุทธะออกบวชด้วยความอาลัยยิ่ง สู่ร่มพระธรรม การอุปสมบทและการบรรลุพระอรหัตผล เส้นทางแห่งความมุ่งมั่นนำพาเจ้าชายอนุรุทธะให้ละทิ้งทุกสิ่ง และได้พบกับพระบรมศาสดา ผู้เป็นหนทางแห่งความพ้นทุกข์ การอุปสมบทณอนุปิยอัมพวัน เจ้าชายอนุรุทธะพร้อมด้วยเหล่าเจ้าชายสากยะอีกหลายพระองค์ และอุบาลีช่างภูลสามาลา ได้เดินทางไปยังอนุปิยะอัมพวัน ซึ่งเป็นสวนมะม่วงที่สงบเงียบ และได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลขออุปสมบท การที่เจ้าชายอนุรุทธะซึ่งเคยมีชีวิตสุขสบายยิ่ง ได้สละเพศคารวาสมาบวชในพระพุทธศาสนา แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้า และการตระหนักรู้ในความไม่เที่ยงของชีวิต หลังจากอุปสมบทแล้ว พระอนุรุทธะก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยจากพระพุทธเจ้า และพระเถระอื่นๆ อย่างจริงจังและเคร่งครัด ท่านมีความเพียรพยายามอย่างยิ่งในการปฏิบัติธรรม และมุ่งมั่นที่จะบรรลุธรรมขั้นสูงสุด การต่อสู้กับความง่วงงอนและการบรรลุทิพยจักษุ ในขณะที่บำเพ็ญเพียรนนั้น พระอนุรุทธะมักจะประสบกับความง่วงหงองเหานอนอย่างรุนแรง พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณจึงเสด็จไปโปรดและเตือนพระอนุรุทธะว่า โมฆะบุรุษบวชแล้วยังง่วงอยู่ ท่านจะหลับไปเหมือนหมู คำตรัสนี้ทำให้พระอนุรุทธะเกิดความละอายอย่างยิ่ง และตั้งปณิธานว่าจะไม่มีวันนอนหลับอีกตลอดชีวิต ด้วยความเพียรอันแรงกล้าในการต่อสู้กับความง่วง พระอนุรุทธะได้พยายามอย่างหนักจนดวงตาของท่านเสียหาย จากการที่ท่านไม่ยอมหลับพักผ่อน แต่จากการที่ท่านตั้งใจเจริญวิปัสสนาอย่างต่อเนื่อง ท่านได้เข้าถึงทิพยจักษุญาณ ซึ่งเป็นญาณพิเศษที่ทำให้สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างทะลุปลุโปร่ง มองเห็นอดีตปัจจุบันอนาคต เห็นสัตว์โลกที่เวียนว่ายตายเกิดตามกรรมที่แต่ละคนได้สร้างขึ้นไว้ ท่านสามารถเห็นสัตว์นรกและเทวดาตามภพภูมิต่างๆ และนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ภิกษุและฆราวาสให้ทำความดีละเว้นความชั่ว การบรรลุพระอรหันตผลและการเป็นผู้เลิศทางทิพยจักษุ หลังจากที่ได้ทิพยจักษุญาณแล้ว พระอนุรุทธะก็ยังคงไม่หยุดความเพียร ท่านยังคงบำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนาต่อไป จนในที่สุดก็สามารถขจัดอาสวะกิเลสทั้งปวง และบรรลุพระอรหันตผล ด้วยคุณวิเศษในการมีทิพยจักษุญาณที่เหนือกว่าพระสาวกรูปอื่นๆ พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องให้พระอนุรุทธะเป็นผู้เลิศทางทิพยจักษุในบรรดาภิกษุสาวกทั้งหมด ผู้ไม่หลับไหลในธรรม บทบาทและคุณธรรมอันโดดเด่น พระอนุรุทธะเป็นแบบอย่างของภิกษุผู้มีความเพียรไม่ย่อท้อ และมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ความเพียรอันไม่ย่อท้อและการเอาชนะกิเลส เรื่องราวการเอาชนะความง่วงของพระอนุรุทธะเป็นบทเรียนอันล้ำค่า แสดงให้เห็นถึงความเพียรอันไม่ย่อท้อ และความมุ่งมั่นในการเอาชนะกิเลส แม้จะสูญเสียดวงตาปกติไป แต่ท่านก็ได้รับดวงตาธรรมและดวงตาทิพย์เป็นการตอบแทน นี่เป็นสัญลักษณ์ว่าการเสียสละเพื่อธรรมะย่อมนำมาซึ่งสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งกว่า การมีทิพยจักษุญาณเพื่อประโยชน์แห่งธรรม พระอนุรุทธะใช้ทิพยจักษุญาณของท่านเพื่อประโยชน์ในการเผยแผ่พระธรรม ท่านสามารถมองเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกตามกรรมที่แต่ละคนได้สร้างขึ้นไว้ ทำให้ท่านสามารถอธิบายธรรมะเรื่องกรรมและผลของกรรมได้อย่างชัดเจนและน่าเชื่อถือ เช่น ท่านสามารถเห็นสัตว์นรกและเทวดาตามภพภูมิต่างๆ และนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ภิกษุและฆราวาสให้ทำความดีละเว้นความชั่ว การเป็นผู้มีสติและไม่ประมาท การที่พระอนุรุทธะตั้งปณิธานว่าจะไม่นอนหลับอีกเลย ทำให้ท่านเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ท่านไม่เคยประมาทในการดำเนินชีวิตและในการปฏิบัติธรรม ท่านระลึกรู้ในทุกอิริยาบถ ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่นำไปสู่ความหลุดพ้น
ความสัมพันธ์กับพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอนุรุทธะมีความเคารพและจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง ท่านมักจะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อฟังธรรมและทูลถามปัญหา นอกจากนี้ ท่านยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นพระอัครสาวก ผู้เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนา การให้โอวาทแก่ภิกษุณี พระอนุรุทธะเป็นพระเถระที่ได้รับความไว้วางใจในการให้โอวาทแก่ภิกษุณีสงฆ์ ท่านสามารถแนะนำและสั่งสอนภิกษุณีให้ปฏิบัติตนอยู่ในพระธรรมวินัยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม บทบาทหลังพุทธปรินิพพาน แม้จะทรงสูญเสียดวงตาปกติไป แต่พระอนุรุทธะก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งหลังพุทธปรินิพพาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นพยานในเหตุการณ์สำคัญต่างๆ พระอนุรุทธะณพุทธปรินิพพาน ในขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังจะเสด็จปรินิพพานณสาลวโนทยานเมืองกุสินารา พระอนุรุทธเถระเป็นหนึ่งในพระอรหันต์ไม่กี่รูป ที่สามารถรักษาจิตใจให้สงบและมั่นคงได้ แม้ในขณะที่ภิกษุสงฆ์และเหล่าพุทธบริษัทต่างร้องไห้โศกเศร้า พระอนุรุทธะได้ปลอบโยนเหล่าภิกษุและพุทธบริษัทที่กำลังโศกเศร้า และได้ชี้แจงถึงหลักอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เพื่อให้ทุกคนเข้าใจในความจริงของสรรพสิ่ง และเพื่อนำพาให้จิตใจกลับมาสู่ความสงบ ผู้ชี้แนะพระอานนท์ ในขณะที่พระพุทธองค์กำลังจะเสด็จปรินิพพาน พระอานนท์พุทธอุปถากกำลังร้องไห้โศกเศร้าเสียใจอย่างมาก พระอนุรุทธะได้เป็นผู้ปลอบโยนและชี้แนะให้พระอานนท์ระลึกถึงหน้าที่ของตนในการสังคายนาพระธรรมวินัย ท่านยังเป็นผู้ที่แนะนำพระอานนท์ในหลาย ๆ เรื่องในช่วงเวลานั้น บทบาทในการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกหรือปฐมสังคายนา แม้จะไม่ได้เป็นผู้ตอบปัญหาหลักเหมือนพระอุบาลีและพระอานนท์ แต่พระอนุรุทธเถระก็เป็นหนึ่งในพระอรหันต์ห้าร้อยรูปที่ร่วมสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรก ซึ่งมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน บทบาทของท่านคือการเป็นพยานในการรับรองความถูกต้องของพระธรรมวินัยที่พระอุบาลีและพระอานนท์ตอบ ซึ่งทำให้พระไตรปิฎกได้รับการรับรองและเป็นหลักฐานที่มั่นคง เป็นพยานในพุทธดำรัสสุดท้าย พระอนุรุทธเถระเป็นหนึ่งในไม่กี่รูปที่อยู่ร่วมกับพระพุทธเจ้าในวาระสุดท้ายของพระชนชีพ และเป็นผู้ที่สามารถยืนยันคำตรัสสุดท้ายของพระพุทธองค์ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ทำให้พุทธดำรัสสุดท้ายได้รับการจดจำและสืบทอดมาอย่างถูกต้อง บั้นปลายชีวิตและมรดกแห่งความเพียร พระอนุรุทธะดำรงชีวิตอยู่เพื่อพระพุทธศาสนาจนถึงบั้นปลาย และได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้แก่พุทธบริษัท การดำรงชีวิตอย่างเรียบง่ายและปฏิบัติธรรม หลังจากพุทธปรินิพพาน พระอนุรุทธะยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม ท่านไม่ยึดติดในลาภสักการะหรือตำแหน่งใดๆ ท่านยังคงเป็นผู้ให้คำแนะนำและสั่งสอนแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยความเมตตาและปัญญา การรักษาพระศาสนาด้วยปัญญาและทิพยจักษุ ท่านยังคงใช้ทิพยจักษุญาณของท่านในการตรวจสอบความถูกต้องของพระธรรมวินัย และการช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆในหมู่สงฆ์ทำให้พระพุทธศาสนายังคงบริสุทธิ์และมั่นคง การปรินิพพาน พระอนุรุทธเถระปรินิพพานที่ป่าไผ่เมืองเจติยะ เมื่อท่านมีอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี การปรินิพพานของท่านเป็นการดับขันธ์ของพระอรหันต์ผู้บริสุทธิ์และทรงอภิญญา ทำให้ท่านเป็นแบบอย่างของชีวิตที่ถึงพร้อมด้วยความเพียร ปัญญาและคุณธรรม มรดกแห่งความเพียรและทิพยจักษุ พระอนุรุทธเถระได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้แก่พระพุทธศาสนา นั่นคือ แบบอย่างแห่งความเพียรอันไม่ย่อท้อ การเอาชนะความง่วงและไม่นอนหลับ เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการเอาชนะกิเลส คุณค่าของทิพยจักษุญาณ เป็นเครื่องยืนยันความจริงของกรรม และผลของกรรม และความจริงของภพภูมิ ผู้เป็นพยานและรักษาพระธรรม บทบาทสำคัญของท่านในการสังคายนาและในวาระพุทธปรินิพพาน ทำให้พระธรรมคำสอนยังคงอยู่ แสงแห่งปัญญาที่ไม่เคยหลับไหล เรื่องราวของพระอนุรุทธเถระ คือเรื่องราวของแสงสว่างแห่งปัญญาที่ไม่เคยหลับไหล ท่านเป็นแบบอย่างของความเพียร ความมุ่งมั่น และการเอาชนะอุปสรรคเพื่อบรรลุธรรมสูงสุด ชีวิตของท่านแสดงให้เห็นถึง คุณค่าของความเพียรพยายาม การเอาชนะอุปสรรคทางกายและใจเพื่อเป้าหมายที่สูงส่ง ความสำคัญของสติและไม่ประมาท การมีสติอยู่ตลอดเวลาเป็นหนทางสู่ความเจริญและความหลุดพ้น การใช้ความสามารถเพื่อประโยชน์แห่งธรรม การใช้คุณวิเศษที่ตนมีเพื่อเกื้อกูลแก่ผู้อื่นและพระศาสนา เราในฐานะพุทธศาสนิกชน ควรน้อมนำแบบอย่างของพระอนุรุทธะเถระมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ด้วยการหมั่นเจริญสติ ไม่ประมาทในวัยและชีวิต และมีความเพียรพยายามในการทำความดี เพื่อให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความสงบสุขและความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป